รักตัว อย่าฆ่าตัวเองให้ตายจากความดี โดยท่านพ่อลี ธัมมธโร การตายนั้น นักปราชญ์บัณฑิต ท่านเห็นเหมือนกับว่า เป็นการแก้ผ้าขี้ริ้วออก โยนทิ้งไปจากตัวเท่านั้น จิตก็เหมือนกับตัวคน กายก็เหมือนกับเสื้อผ้า ไม่เห็นว่าเป็นการสลักสำคัญอะไรเลย แต่พวกเรานี่สิ กลัวนัก พอเห็นเสื้อขาด ผ้าขาดนิดขาดหน่อย ก็รีบหาอะไรมาปะมาเย็บ ให้มันติดต่อเข้าไปใหม่ ยิ่งปะยิ่งเย็บ มันก็ยิ่งหนา ยิ่งหนาก็ยิ่งอุ่น ยิ่งอุ่นก็ยิ่งติด ยิ่งติดก็ยิ่งหลง ผลที่สุดเลย ไปไหนไม่รอด นักปราชญ์บัณฑิตนั้น ท่านเห็นว่า การอยู่การตาย ไม่สำคัญเท่ากับการทำประโยชน์ ถ้าการอยู่ของท่านมีประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่นแล้ว ถึงผ้ามันจะเก่า เสื้อมันจะขาด จนเป็นผ้าขี้ริ้ว ท่านก็ทนใส่มันได้ แต่ถ้าเห็นว่าไม่มีประโยชน์อะไรแก่ใครแล้ว ท่านก็แก้มันโยนทิ้งไปเลย ผิดกับคนธรรมดาสามัญอย่างเรา ที่ไม่มีใครอยากตาย พอพูดถึงตาย ก็กลัวเสียแล้ว ถึงร่างกายมันจะตาย ก็ยังอยากจะให้มันอยู่ บางคนร่างกายมันจะอยู่ ก็อยากจะให้มันตาย ตายไม่ทันใจ เอามีดมาเชือดคอให้มันตายเร็วเข้า เอาปืนมายิงให้มันตายบ้าง กระโดดให้รถไฟทับตายบ้าง กระโดดลงแม่น้ำให้มันจมตายบ้าง อย่างนี้ นี่เป็นเพราะอะไร เพราะอวิชชา ความไม่รู้เท่าความเป็นจริงในสังขาร หลงผิด คิดผิดทั้งหมด อย่างนี้มันก็ต้องตายไปตกนรกหมกไหม ไม่รู้จักผุดจักเกิด ทุกคนย่อมรักตัวของตัวเอง ยิ่งกว่าสิ่งใดทั้งหมด แต่การรักตัวนั้นมีสองสถาน คือรักอย่าลืมตัว เผลอตัวและหลงตัว นั่นอย่างหนึ่ง การรักเช่นนี้ไม่เรียกว่าการรักตัว เพราะไม่กล้าจะทำความดีให้แก่ตัวเอง จะทำความดีก็กลัวอย่างนั้น กลัวอย่างนี้ กลัวว่าตัวเองจะได้รับทุกข์ยากลำบากต่างๆ เช่นอยากไปวัด ก็กลัวไกล กลัวลำบาก กลัวแดดกลัวฝน จะถือศีลอดข้าวเย็น ก็กลัวหิวกลัวตาย จะให้ทาน ก็กลัวยากกลัวจน จะนั่งภาวนา ก็กลัวปวดกลัวเมื่อย เช่นนี้เท่ากับคนนั้น ตัดมือ ตัดเท้า ตัดปาก ตัดจมูก ตัดหูของตัวเอง ผลดีที่จะได้อันเกิดจากตัวก็เลยเสียไป นี่เป็นการรักตัวในทางที่ผิด การรักอีกอย่างหนึ่ง เรียกว่า เมตตาตัว คือมันประกอบบุญกุศล และคุณความดีให้มีขึ้นในตน ขณะใดที่จะเกิดประโยชน์ทางตาหูจมูกปากมือเท้า ของตนเองแล้ว ก็ไม่ยอมปล่อยโอกาสให้เสียไป มือของเราที่จะทำทาน ก็ไม่ถูกตัด เท้าของเราที่จะก้าวเดินไปวัด ก็ไม่ถูกตัด หูของเราที่จะได้ฟังเทศน์ก็ไม่ถูกตัด ตาที่จะได้พบเห็นของดีๆ ก็ไม่ถูกปิดมืด เราก็จะได้รับผล ได้อันดีจากตัวของเราอย่างเต็มที่ อย่างนี้เรียกว่า เมตตาตัว เป็นการรักที่ถูกทาง ผู้นั้นจะมีแต่ความสุข คนใดที่ขาดเมตตาตนเอง เท่ากับฆ่าตัวเอง เรียกว่า เป็นคนใจร้าย เมื่อฆ่าตัวเองได้ ก็ย่อมฆ่าคนอื่นได้ด้วย เช่น เขาจะไป ห้ามไม่ให้เขาไป เขาจะดู ห้ามไม่ให้เขาดู เขาจะฟัง ห้ามไม่ให้เขาฟัง ทำให้ผลประโยชน์ของคนอื่น ที่ควรจะได้ พลอยเสียไปด้วย นี่แหละ เป็นการฆ่าตัวเอง และฆ่าคนอื่นให้ตายไปจากคุณความดี คนที่จิตยังไม่สูงเต็มที่ เมื่อใครเขาด่าว่าเราอะไรก็มักเก็บไปคิด คนเราโดยมาก สำคัญตนว่าเป็นคนฉลาด แต่ชอบกลืนกินอารมณ์ที่ชั่ว อารมณ์ชั่วเปรียบเหมือนกับเศษอาหาร ที่เขาคายออกแล้ว ถ้าเป็นคนอดอยากยากจนจริงๆ จำเป็นจะต้องขอเขากิน ก็ควรกลืนกินแต่อารมณ์ที่ดี เปรียบเหมือนอาหารที่ไม่เป็นเศษของใคร แต่ถึงกระนั้น ก็ยังอยู่ในลักษณะที่ยากจน นี่เป็นลักษณะของคนโง่ ไม่ใช่คนฉลาด เพราะความดีอยู่กับตัวเองแท้ๆ แต่ไพล่ไปเก็บเอาความชั่วที่คนอื่นเขามา เช่นนี้ ก็ย่อมเป็นการผิดทาง ที่ถูกนั้น ใครจะว่าอะไรก็ช่างเขา ต้องคิดว่านั่นเป็นสมบัติของเขา ไม่ใช่ของเราเลย ส่วนความดีนี้ ที่เราทำ ก็ย่อมอยู่ในตัวของเรา ให้คิดเหมือนว่าเป็นมะม่วงที่เป็นหนอน คนฉลาดเขาก็เลือกกินแต่ตรงเนื้อที่ดีๆ ส่วนที่เน่าที่เสีย ก็ปล่อยให้บุ้งหนอนนั้น มันกินของมันไป เพราะเป็นวิสัยของมัน ส่วนเรา ก็อย่าไปอยู่จำพวกบุ้งหนอนด้วย อย่างนี้เรียกว่า ผู้นั้นเป็นมนุษย์โส คือมีใจสูงขึ้น เหมือนกับเราอยู่บนศาลา ก็ย่อมพ้นจากสัตว์เดรัจฉาน เช่นแมว สุนัข ที่จะมารบกวน มันจะกระโดดขึ้นมาตะครุบเราก็ไม่ได้ ถ้าเราอยู่บนพื้นดิน เราก็ต้องถูกแดดบ้าง ถูกฝนบ้าง และอันตรายต่างๆ ก็มารบกวนได้ คือยังปนเปกับคนพาลบ้าง บัณฑิตบ้าง ฉันใดก็ดี การประพฤติปฏิบัติธรรมของนักปราชญ์ ท่านจึงต้องรู้จักเลือกเฟ้นแต่สิ่งที่ดี ท่านไม่ยอมเก็บของเสียมาบริโภค เพราะของเสียนั้น เมื่อบริโภคเข้าไปแล้ว ก็เกิดพิษเน่าบูดให้โทษแก่ร่างกาย ส่วนของดีเมื่อบริโภคเข้าไปแล้ว ไม่มีโทษ มีแต่จะเกิดประโยชน์แก่ร่างกายอย่างเดียว เรื่องของโลก ยิ่งเรียนยิ่งกว้าง เรื่องของธรรม ยิ่งรู้ยิ่งแคบ ถ้าเรารู้เรื่องธรรมดาของโลก และรู้จักความเป็นจริงของธรรมแล้ว เราก็จะไม่ต้องมีความยุ่งยาก ในการเป็นอยู่ เรื่องภายนอกนั้น ถึงเราจะศึกษาให้มีความรู้สักเท่าไหร่ ก็จะไม่ทำให้เราพ้นจากทุกข์ได้ สู้การเรียนรู้จิตใจของตนอยู่ภายในวงแคบๆนี้ไม่ได้ เรื่องของโลก ยิ่งเรียนยิ่งกว้าง เรื่องของธรรม ยิ่งรู้ยิ่งแคบ และรู้แคบเท่าไหร่ก็ยิ่งดี ถ้ารู้กว้างออกไปมักฟุ้งซ่าน เป็นเหตุให้เกิดความไม่สงบ ถ้าจะเปรียบ ก็เหมือนการเดินไปในหนทางที่แคบๆ ย่อมจะไม่มีใครกล้าเดินสวนทางเข้ามาชนกับเราได้ คนที่จะเดินบังหน้าเราก็ไม่มี เราก็จะมองเห็นสิ่งที่อยู่ข้างหน้าออกไป ได้ไกลที่สุดฉันใด ผู้ที่ทำจิตให้แคบเข้าละเอียดเข้า ก็จะเกิดความวิเวกสงบเกิดแสง และวิปัสสนาญาณ มองเห็นอดีตอนาคตและปัจจุบันได้ทุกอย่าง ถ้าพูดถึงความสะอาด ความสะอาดอันนี้ ความสะอาดใน อภิสมาจารนี้ ไม่เหมือนความสะอาด ในอธิพรหมจรรย์ อธิพรหมจรรย์ ไม่ฆ่าสัตว์ กายสะอาดนั่นส่วนหนึ่ง แต่อภิสมาจารนี้ ไม่ใช่อย่างนั้น เราไม่ต้องไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิต แต่เราเป็นผู้ไม่สะอาด เช่น นั่งที่ไหน ก็ไม่รู้จักกวาด ไม่รู้จักปัด นี่เขาเรียกว่า คนสกปรก นี่มันเสียศีลแล้ว อันนี้นอนที่ไหนก็รกลุงลัง ไม่รู้จักเก็บ อันใดควรเก็บ อันใดควรมาใช้สอย ทิ้งเกลื่อนหล่น นี่เขาเรียกว่าไม่สะอาด อย่าไปนึกว่าศีลเราไม่เสีย จะยืนก็ตาม อย่างพระสารีบุตร ท่านจะออกไปเดินบิณฑบาต แต่ว่ามือมันไม่พอใช้ มือหนึ่งจับจีวร มือหนึ่งนั้นม้วนจีวร ท่านยังเอาเท้าข้างหนึ่ง เก็บใบตอง ทางที่จะต้องเดินไปบิณฑบาต กวาดใบตองออกจากสถานที่ที่ท่านยืน เอาเท้ากวาดออก มือมันใช้ไม่พอ ท่านรักษาถึงอย่างนั้น สถานที่ยืนของท่าน ที่นั่งก็เหมือนกัน เมื่อไปนั่งที่ไหน ท่านก็แหวกตาโตๆขึ้นเสียก่อน มันมีอะไรบ้าง สถานที่นั่งของเรา และสถานที่ควรนั่ง หรือไม่ควรนั่ง มันอยู่ในหัตถบาทของผู้เฒ่าผู้แก่ พ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือเปล่า พิจารณาดูเสียก่อน เราควรไปเหยียบหรือเปล่า เราควรไปนั่งหรือเปล่า สถานที่ของบุคคลชนิดนั้น นอกนั้นอีก สถานที่จะนั่งเอง ว่าเราจะนั่งตรงไหน มันมีอะไรตั้งอยู่ มันรกหรือไม่รก มันควรแก่ฐานะเองเราหรือไม่ เมื่อเวลานั่งไปนั่งไป ทีนี้เราจะไปทำความรกในสถานที่นั้น เมื่อเราทำความรกลุงลัง ในสถานที่นั้น เมื่อเราจะลุกไป เราตัวเราให้มันดี มิฉะนั้น คนอื่นเขาล้าง เราก็จะเสียใจ อย่างคนเก่าๆโบราณมา คนใดที่เขาเกลียดขึ้นไปนั่งบ้านของเขา เวลาลงจากบ้านได้ สาดน้ำล้างที่นั่งทันที คือเขาเห็นว่าสกปรก อย่างเราไม่ได้เอากันถึงขนาดนั้น เอาแต่เก็บขี้เท้าของตัวหนีให้พ้นก็แล้วกัน ขี้มือขี้ผงขี้ไผ่ ติดผ้าติดผ่อน ติดอะไรมาจากพื้น มานั่งแล้วก็เก็บไปด้วย อย่าให้คนอื่นไปเก็บ มันบาป ศีลจะไม่บริสุทธิ์